ทำประกันเร็วไป1ปี ดีกว่าทำช้าไป1วันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเบนนะคะ ครบเครื่องเรื่องประกันต้องเบนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบนจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประกันควบการลงทุนค่ะ อิสระพลัสค่ะ คุ้มครองสูง ครบรอบด้านค่ะ ค่ะสำหรับประกันควบการลงทุนนะคะ เขามีจุดดีอยู่มากมายค่ะ แต่วันนี้เบนจะพูดถึง 4 สิ่งที่ได้รับจากประกันควบการลงทุนค่ะ ค่ะ อิสระพลัสนะคะ ข้อ 1 เลยนะคะ เขาสามารถสร้างความคุ้มครองได้สูงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้หญิงอายุ 30 ปี ต้องการทุนประกันภัย 10 ล้านบาทนะคะ จ่ายเงินเพียงแค่ 40,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนทุนประกันได้ทุกช่วงของชีวิตค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดถึงวัยจะเกษียณขึ้นมา เราอยากให้เงินมันเติบโตก็สามารถลดทุนประกันลงได้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้อดีของเขา ข้อแรกก็ว้าวแล้วนะคะ ค่ะสำหรับ 2 นะคะ เราให้ความคุ้มครองนะคะ เกี่ยวกับทุพพลภาพค่ะ ถ้าลูกค้าเกิดเจ็บป่วยอย่างหนักนะคะ ถึงกับทุพพลภาพนะคะ ตัวกรมธรรม์ของเขานะคะ จะจ่ายทุนประกันออกไปให้ไปดูแลตัวเองเลยค่ะ ซื้อทุนไว้ 10 ล้าน ก็จะจ่าย 10 ล้านแรกออกไปให้ดูแลตอนทุพพลภาพนะคะ ต่อมาเมื่อมีการเสียชีวิตถึงจะจ่ายอีก 10 ล้านที่เหลือที่เป็นทุนประกัน พร้อมกับมูลค่ารับซื้อคืนค่ะ เห็นไหมคะ ว่าให้ความคุ้มครองสูงมากๆเลยค่ะ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะ สามารถหยุดพักชำระเบี้ยได้ค่ะ แบบประกันแบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ถึงเวลาที่เราฉุกเฉินขึ้นมา หรือเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนนี้ หรือเราจำเป็นที่ต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะคะ เราสามารถหยุดพักชำระเบี้ยได้ค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ว่าความคุ้มครองยังคงอยู่ ขณะเดียวกันยังไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันค่ะ 4 ค่ะ ตัวประกันสุขภาพ UDR ค่ะ ตัวนี้นำเสนอเลยนะคะ ประกันสุขภาพ UDR ก็คือตัวที่เป็นเบี้ยคงที่ค่ะ จ่ายคงที่ตลอดสัญญาค่ะ เรามีให้เลือกตั้งแต่ตัวเบิ้ลเหมาคุ้มนะคะ ตัวที่คุ้มครองสูงมากๆในเรื่องตัวสุขภาพค่ะ เริ่มตั้งแต่ปีละ 1 ล้านบาทจนถึงปีละ 25 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเบี้ยประกันคงที่นี้เนี่ยสามารถวางแผนซื้อได้ตั้งแต่อายุ 1 เดือนขึ้นไปเลยค่ะ ตระกูล UDR ก็ยังมีตัวชดเชยในการนอนโรงพยาบาล และกลุ่มโรคร้ายแรงให้เลือกด้วยนะคะ สามารถซื้อควบเข้าไปนะคะ เพราะว่าเบี้ยประกันส่วนหนึ่งของเขานำไปลงทุนค่ะ ดังนั้นเนี่ยการวางแผนประกันสุขภาพระยะยาว ถ้าเป็นการวางแผนแบบ UDR นะคะ เท่ากับเรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าเกี่ยวกับเบี้ยประกันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่จะต้องใช้นะคะ มันใช้ได้เสมอค่ะ และที่สำคัญเมื่อครบสัญญายังมีมูลค่ารับซื้อคืนตอบกลับมาให้เราอีกนะคะ ค่ะ ตัวประกัน UDR นะคะ มีความจำเป็นที่เราจะต้องวางแผนมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านใดต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว UDR สัญญาสุขภาพควบการลงทุนตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อเบนเข้ามาได้ในช่องทาง Inbox นะคะ หรือโทรเข้ามาได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ